จะน่ารักไปไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็วันนี้ค่ะ มาอัปเดตข่าวสารน้องแบมแบม GOT7 ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ร้อนแรงบนทวิตเตอร์อีกแล้วนะคะสำหรับ #BamBamCuteDay นะคะ สำหรับหนุ่มหล่อแบมแบม GOT7 นะคะ ที่แฟนๆทนความน่ารักของเจ้าตัวไม่ไหวนะคะ หลังไลฟ์สดใน V Live ค่ะ ซึ่งแฟนๆนะคะ ก็หวีดกันทวิตเตอร์แทบแตกกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะไม่ว่า เมื่อไหร่ที่เจ้าตัวไลฟ์ทำอาหารให้แฟนๆได้หายคิดถึงก็จะแจกความน่ารักให้กับแฟนๆได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยถือโอกาสรวบรวมความน่ารักของเจ้าตัวไว้ตรงนี้แล้วนะคะ แต่ละรูปค่ะบอกได้เลยว่าน่ารักไม่ไหวเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม หนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆค่อนประเทศอย่างน้องแบมแบม GOT7 นะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรนะคะ แฟนๆก็คอยส่งกำลังใจและ support ให้เจ้าตัวอยู่ตลอดนะคะ ถึงตอนนี้นะคะจะต้องกักตัวด้วยสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ เนื่องจากทีมงานของสังกัด A-Bus Company นะคะ สังกัดใหม่ที่เจ้าตัวย้ายไปอยู่นะคะ ก็ได้ออกประกาศหนังสือชี้แจงเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะคะ และล่าสุดค่ะแบมแบม GOT7 นะคะ ก็ส่งความน่ารักความสดใสมาถึงแฟนๆแบบให้ฟินจิกหมอนแตกกันไปเลยจ้า และคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก dara.trueid.net นะคะ และคุณผู้ชมนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแวะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแบมแบมด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ